สวัสดีครับผมน้าเฉื่อยสุดหล่อหล่อที่สุดในโลกครับตอนนี้กำลังจะย่างไป ซื้อ เส้นก๋วยเตี๋ยวครับผม มากินกับส้มตำครับบ้านพี่สาย อืม กำลังเดินขึ้นไปครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่ติดตาม อืม ก็ นำเสนอแต่อัน สิ่งดีๆให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม ฝากน้ำเนี่ย คนผู้ให้ หาแนวแซ่บๆกินครับ เนี่ยเขาทางลัดก่อน โอ้โห ร้านเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงดีๆทั้งนั้นเลย นี่เขาหลังบ้านเพื่อนครับ เขาหลังบ้านโอ้ยเดี๋ยวลูกค้าเพิ่นหลายอยู่ครับยังบ่ทันได้นั่น เดี๋ยว นะครับให้พี่แหววเพิ่นลวกเส้นให้ครับ อ่า ม่วนก้า
เออหน้ามันค่ะ
สาวสวย สาวสวยหน้ามันแผบเลย อืม
เอาใส่น้ำมันนี่
อ่าตีน้ำมันเจียวพี่
อืม
พี่ตีเลยใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงอ่าตีเลยครับอืมเอออย่างนี้แหละ
ใส่ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำนิดนึงอ่าตีเลยครับอืม อืมกินกับส้มตำพี่
อ๋อ
ตีเข้ากัน
เด็ดเลย
อืม น้ำตาลทรายพี่ตัดนิดนึงกับซีอิ๊วขาวจ้ะ
ตาซ้ายอยู่นู่น ใส่น้ำมันหน่อย
อืม ปรุง อ่ะใส่ให้หน่อยนิดนึง
ซีอิ๊วมันนี่เปล่า
อ้าวน้ำตาลทรายในมันมีเลย
ใส่ซีอิ๊วอีกไหม
พอแล้วพี่แต่พี่คนไม่ทั่วเออคนให้มันทั่วพอ
อันนี้ที่คนไม่ดีที่ขี้เนี่ยมันติดอ่ะ
อืม
เออเส้นมันเหนียวติดกัน
ตำ
เออกินตำก๋วยเตี๋ยว ปลาแดกเมืองอุดร
เออเอามาหมอกก็เด็ด
เอามา
มาเยอะ มาเยอะบ่
ได้ไปขอพี่แก้วแก่นนึง
ไอ้หยัง
ปลาแดกเก่าละอืม
ก๋วยเตี๋ยว
อืมขอพี่แก้ว เหลือเยอะป่ะน่ะ
ดีแล้วนี่
เหลือเยอะป่ะโอ้กดหมอพอดี
เอาน้ำมันหมดเลยเหรอ
จ้า
น้ำมันน่ะ
โอ้น้ำคงไม่พอแล้วมั้ง
มันเป็นนี่กินได้ก็โอ้เขาก็กินได้ได้แกงยกแกงมา
เออยิ่งก้นหม้ออะไรยิ่งอร่อย
โอ้หมักเพชรเหรอ
อืม
มันมีอย่างแล้วอย่าใส่เลือด
ใช่ขายดีก็
มันมีอย่างแล้ว พอแล้วก็เป็นพอเดียวมันมีอย่างแล้วอ่ะ
โอ้หมักเพชรเหรอ จะเหมือนอันเหรอ
ลากสายยางมาเติมก็ได้
เออ
มันก็มีอย่างแล้วนะก็ใส่นั่นอย่าง
<laughs>
มีโป้จะเป็นโป้นะ
โอ้ไอพิษไม่ได้กินแล้วทั้งนั้นไอพิษหมดสิทธิ์แล้ว มาไม่ทันแล้วไอพิษ ไอว่าจะมากินน้ำเงี้ยว
นี่อันพักเนี่ย
อืม
ลวกกะหล่ำใส่
ขายดีก็มันเนี่ย
ลวกใส่เลยนะ
อืม
เนี่ยอ่ะ
จ้า
ของวันนั้นเนี่ยมอ
มาตำก๋วยเตี๋ยวครับผม
ตำมะละก
ตำบักหุ่งบ้านเฮานี่ล่ะ กินเที่ยง เสียงนะ
เสียงดังแฮงเนาะ
พริกกรอบ
อ่า นี่ลองเหรอ แต่มันดังแฮงแต่
ไม่ใช่พริกมันไม่อ่ะได้อยู่ได้อยู่
บอกโคกเลย โอ้ดังแฮงเลยเนาะ เพราะวันนี้มะเขือนี่
โคก
เอาโอเค
โคกลงไว้บอดเนอะ
จ้า
ใส่เลยเหรอ
ใส่เลยค่ะ
ลูกมือกระดัง
ใส่หมดทีเดียวเลยค่ะ
ทีเดียวเลย
จ้า น้ำปลาแดกมาเตรียมพร้อม
เอาเดี๋ยวหาอันขวดเก่ามันอยู่ไหนพี่สิ
นะครับของแซ่บ
อ่า
ในเนี่ยล่าในถังเออ
ครับ
นี่นะ
เออ เออพะเยามัน เวลาห้าถุงอ่ะ
ปลาห้าปลาห้า
ปลาห้า
ปลาแดกเมืองอุดร
มาห้าเนี่ย
เอาอีกวันนี้มะเขือ
เอาไม่พอแล้ว
พอละส้มละ
ได้ป้อลงมากะ
ฮะ นี่
มะนาวมาจ้า
เอามะนาว เออมะนาวอยู่ไหน มะนาวอ่ะ
ดาซื้อมาที่ไหน
ที่ไหนบิดาเออ
ถามเนาะ
บิดามะนาว เออ นี่นี่
ในถุงนี่เด้ว่าไง
มะนาวเนี่ยใส่กันเลยเกลือ
โอ้ย ดินแลนบีบเลยค่ะ
กิน เกลือมะนาวอ่ะ
ทิ้งเลย
เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่
จ้าจ้า โอ้ยน้ำลายสอ
หอมแล้วน้ำแดง
อืม
ใส่อีกก่อนดีกว่า
จ้าอีกนิดนึง อ่า
รอก่อน
ลายหก
อืม
กินปลาร้าแล้วมันหอม
เอาถาดใหญ่ไหม โอ้ยมางวดที่แล้วกินน้ำเขาเจ้าว่าได้
เออ
มางวดนี้ขอแก้ตัวเด้อ แก้ตัวแก้ตัว
มาเดี๋ยวกับวุ้นเส้น
อายกไปเลยอาหารการกิน พร้อมแล้ว
อาหารแซ
<laughs> พร้อมเสิร์ฟ
่บแซ่บ
พร้อมเสิร์ฟ
พอดีไหม
อืม
นี่ละเอาไปกินด้วย
ลบ พอแล้ว
อืม
เอา เดี๋ยว
อืมน้ำตาลน้ำตาลทรายตัดนิดนึง อ่ะ
อ่ะ
น้ำตาลทรายตัดนิดนึง เนี่ย นิดนึง โอเค
เผ็ดป่ะนะพอดี
โอ้ยพอดีเผ็ด
แก้แค้นที่คราวที่แล้วบอกที่คุณใจ
บักฮุ้งออกมาจากบ้านพี่แก้วเลยเนี่ย บักฮุ้งพี่แก้ว บ้านเฮาเหมือนละขึ้นบ่ทัน อืม ครับ อื้อหือ ไม่ต้องพูดถึง เป็นทำยังไง
เรียกมากินอะไรทุกคน
มาครั้งที่แล้วกินว่าได้
เดี๋ยวติด ติดดวงออก
อืม
น้ำนี่นี่จะ
แก้ตัวดู
นี่จะเลืองกินนั่งเทกับเป็นอีก
แก้ตัวแก้ตัวขอแก้ตัว
โอ้โห
ครับ
คือ คัดเลยนะมันจะกรอบ กรอบอยู่นี่กรอบแล้วกะ ตัวจิ้มบอกกรอบอ่ะ
เออ
นะครับผมกินตำบักหุ่งน้ำกันเด้ออย่าว่ากันเด้อเพื่อนๆ อืมใครครับแล้ว สุดยอดเล
จะลงมือแล้ว
ยสุดยอดเลย
กินแล้ว
ของแซ่บของแซ่บ งวดที่แล้วกินว่าได้น้องพระเจ้าแก้ตัวแก้ตัว ท้องว่าดีช่วงนั้น
อ๋อแบบ
มันมีนี่กันน้ำ
เส้นเลยละอืม อืม
อืม อืมดีมาก
เดี๋ยวมาละ
อืม
อร่อยเนาะ
ฟังฟังไหม
พัดมีแซ่บอยู่
ขอเที่ยงเด้อครับกินเพื่อคนอยู่ไกลพร้อม
มาพี่เฮ้
อืม
หอมค่ะเจียวหอมเลยนี่
อืมตรงนี้เนาะ
เทียมนี่ละ
มีเนี่ยตรงนี้มีเนี่ย
เนี่ย
สีขึ้นนี้นะ
อ๋อ น้องดาสีฟ้าบุดตึงได้แดดอ่ะ
อืมสีนางเนี่ย
ขึ้นนี้ก็ได้สิ
ไม่ได้แค่
บุดตึงได้แดดอ่ะสีฟ้าเนี่ยเนาะได้แล้วเหรอ
มันแดดมาแล้วแล้วนะอืม
มาแล้วเดี๋ยวมันไล่ไป
ไหลมาแล้วเหรอ
เอาไปทำคุณเนาะเนี่ย
หืม
เอากล่อง
อืมอืมอืม
เอาไปทำคุณเนาะ
อืม ครับ
อืม
เนี่ย
อืม
โอ้ยกา
แซ่บปะ
ร้อน
เนี่ยมันอยู่เส้นนี่กับสี
มันเส้นมันอยู่
อ๋อ
พัน
เหมือนก้อนเลย อืม
อืม พี่ มือหยุมป่ะพี่
หืม
มันดีกว่า
ยังมันเลย
อืมเดี๋ยวกันมันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างเอา
มันเลยเนาะ
อืมเส้นมัน
เป็นก้อน
แต่มันด่าง
อืม
มันติดนะเนาะ
เส้นมันติดกันเร็ว
อืม
ถ้ามันเหนียวแล้ว
ๆอืม
บอกเมินไปก่อน บอกเมินบอก
เส้นมันเหนียว
ครับ ขอเที่ยง ง่ายๆครับ
เออมัน <laughs> นุ่มเองเลย
อืม
ไม่เป็นเลย
กินปลาแล้วมังกลาง
รางวัลมันออกเนาะ
อืม
รางวัลมัน
หลาแจ้งใช่ไหม
อืม
อืมว่ะ
หลาสว่าง ไปห้าลำใช่ไหม
รางวัล
หานี่ให้
มา ดูตัว
งดได้นะมือ
ใจห้าดาวสักตัวเนาะ
โลกสวยเมื่อซิด
นะ
มื้อน่ะอร่อยสุด
ว่า
อืม
โยเจ้าหรือจอน <laughs> พินดากินมันพินดามากินก็ มันชอบของ
ครับ
อืมแดดดีเหรอ
อืมมันจะมาของเรา
เนาะเนาะ
อ่ะ
มันเหลือกับหัวหน่อยเดียว ต้องทำต้องเจ็บเจีย
ส่งบาย รุดนะว่าแดด
แล้วก็ปิ้นเนาะ
อืมแล้วก็พริกเป็นร้อน
เมื่อวันนี้ตึงแดดดีเนาะ
อย่างเงี้ย
อืม
ว่างมาอีกกันเนาะ สามสี่โมงเนาะแถวพะเยาแถว
ๆครับ
แถวอย่างก็ ไปทางมืดไปทางอุตรดิตถ์ทางนู่นน่ะ อยู่นี่มันเห็นแล้วละมันถึงมืดมืดอืมเป็นก้อนเป็นก้อนนะ
ทำเป็นยาก
เนี่ยตั้งเพลงเนี่ย
อืมที่ตัวเขาโดนไหนว่าพะเยาวะไหน
เขาก็ไป
เนี่ย
แต่
มือไปตั้งเนี่ย
อร่อยไหมนะ
แบบ
อร่อยมากเด่นไส้เนี่ย
เลย อืม
เพื่อเด่นไส้ เนาะเราฝนตกเมื่อวาน
อืม อืม
ใช่ดอยเนาะ
นะพี่คนสวยแซ่บเหมือนเดิม
บ้าน
อืม ไปกรุงเทพก็ต้องเสือป่าแหละครับของพวก
สนุก เสือปลา
อุปกรณ์การถ่ายทำ
ไปก็ไปแดงมา
อุปกรณ์โทรศัพท์
ไปเยาวราชก็เข้าเดินเล่นแถวเสือปลาเนาะนั่นนะ
ครับ
ไอ้เคบน่ะเคบที่ใช้โทรศัพท์เนี่ย
ใช่เยอะเพชรฉีกให้พี่หน่อย
มันเป็นนั่น
ผ่อน มันซื้อคืออันเนาะ
ไปอีกเยอะ
โรงงานมันด้วยนั่น
ฉีกเยอะเออ
เห็นเนาะ
เขาเอามาจากจีนจากส่ง
ใช่นำเข้า
เจออะไรที่เขาใช้หมุนนั้นอะไร
ข้าวหันหัวตัว
อะไรเนาะทีนี้
อะไรนะที่อะไรอ่ะ ที่ออกกำลังกายอะไรเนี่ยมืออ่ะใช้หมุนเหมือนกังหันอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ ไม่รู้เลยครับ
โอ้ยเยาวราช
เยอะเลยครับ ราคาส่งด้วย
พี่แดงของเจ้าอ่ะสีอย่าง ที่เขาใช้เป็น
ของผมจักน้ำเคยหันเนาะ
กังหันออกกำลังกายกิจกรรมอะไรกังหันมาเป็นอย่าง
สำหรับอันคนชอบออกกำลังกาย
อืมล่ามันใกล้คล้ายๆมือเขาเนี่ยมัน
หมุนเอา
มันบริหารมือเขา พออ่ะ มันน่าหักอะตัวนี้พอวางนะ แต่เขาหมุนจ่าเรียกมาจาก เสือป่ามันจะครบวงจรเหรอล่ะส่งอุปกรณ์มือถือเนี่ยเนาะ
เอาแป้งอะ
เขาซื้อหันกำมาขาย
อืม เขาเอาท่านมาหมดแล้ว เสือป่ามันดัง
อืมดัง
ให้มองเสือป่า
พวกแบตเตอรี่มือถือพวกอะไรดังหมด
อุ้ยดัง
เออเสือป่านี่อุดรทางนี้
เนี่ย
นี่
เมียว
ก็มีสิครับ
เฮ้ยเห็นได้ยินอยู่นะข่าวเออร้าน
ก็ร้านไปซื้อแบตเตอรี่ไง
เคยไปซื้ออยู่
นั่น ขอจากท่านไป
สาขาอุดร
เขาจากท่านไปละ
นี่เออ
โคราชคาเฟ่
อันนั้นเป็นสาขาน้อยมันได้เนาะอยู่อุดร
พี่จะไปซื้ออะไรมาถ่ายทำ
เห็นอยากได้ให้เตย
อ๋อ
อุปกรณ์พวกเนี่ยกับ
อุปกรณ์กล้อง
มือกล้องอย่างเงี้ย ขาตั้งขาอย่างเงี้ย
อืมพวกไม้กันสั่นพวกไม้เซลฟี่
นะ อืม
ไม้กันสั่นนั้นเป็นหมื่น แพง
มันมีหลายอย่างเนาะ
อืม
น่าจันจันนี่แพงอยู่เนาะ
มีหลายอย่างแล้วค่ะมึงจัก
อืม
อุปกรณ์พวกโรตีไทย
นัวมาก น้ำมัน
มันทำอร่อยเนาะ
อืม
ใจอยู่นี่อย่างเดียว
จอนนะ
รสน้ำเมื่อกี้
ใจมืออย่างเดียว
อืมอร่อยมากเพื่อน
อืมเป็น
หมดสิทธิ์แล้วพี่
ก้อนดีอ่ะฮะ
หมดสิทธิ์แล้วพี่ ซื้อไม่ทันแล้วเจ้า
เป็นก้อน
ยามาอีกจาน
อืม
<laughs> อืมอร่อยมากๆเลยครับ
จานใหญ่
หลูกันกิน
กินกันได้หลายคนแซ่บครับ แซ่บไปดิประแดก
เอาเวลาเดี๋ยวตัวอ่อน
อืม
ขูดใส่มือ
ฮะ
ขูดมัน
อืม อื
ขูดในหม้อน่ะในน้ำมันตาล
ม
มันจะล่างมันย้าย
อืมคุณยาใส่ขูดเลย
มันขูดทับเลย
แซ่บจับ กินข้าวเจ้าครับแต่มันหุ้งกับแซ่บ
แบบนี้
มันเอาไปพัดกับน้ำมันนะเนาะ พัดมีเนาะ
พัดน้ำมันกับพวกของ
มันเป็นมันเนาะ
เก็บพัดแล้วลวก
หลวงมาทำ
นี่นั่นน่ะมัน
อืม
หลวกแล้วก็มาโขลก
หอม กระเทียมเจียว
หอมดีเลย
เราใส่
หอมด้วย
ค่ะ
ง่ายๆครับมือเที่ยงครับผมสบายๆครับแบบ ง่ายๆครับ ล้างมือกัน ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตาม นี่ครับบรรยากาศเมืองเชียงไฮ้ครับ บ้านจังหวัดเชียงไฮ้ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ต้องติดตามเบิ่งว่าน่าจะพาไปเที่ยวไสกัน พาไปเลาะเบิ่งหยัง
ล้างน้ำเปล่ามันไม่ออก ล้างน้ำมัน เออกูน่ะน้ำหม้อล้างหอม
นี่ครับที่นอน ที่นอนที่อันขนมาให้พี่สาวครับ ถือน้ำฝนเลยมาพึ่งจังไง ฝนตกหนักเมื่อคืน หลบบ่ทันครับ ตกเรื่องดอย ตกเรื่องภูเขาหลบบ่ทันครับ บ่มีบ้านสิหลบ ใกล้แห้งแล้วครับ ยังใหม่ยังสวยอยู่แค่สองลูก อ่ะคลิปนี้ก็ขอไปส่ำนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
แต่ไฟเขาเนี่ย